สวัสดีค่ะ โหราทีวีโดยอาจารย์ธณัทอรค่ะ เราก็มาราศีมีนกันนะคะ ในเดือนกุมภาพันธ์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ก็บอกว่าราศีมีนยิ้มแต้เลยนะคะ มีเทพยดาถึง ห้า พระองค์ สถิตอยู่ในเรือนลาภะโชคลาภนะคะ เป็นทั้งสิ่งจะได้สิ่งดีๆมา แล้วก็จะได้มีผู้ให้ความช่วยเหลือ จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง จะมีชีวิตการปรับเปลี่ยนที่มั่นคง มั่งคั่ง หรือหลักฐานดี มั่นคง ได้มีวาสนาในอสังหาริมทรัพย์ ของเก่าของโบราณที่อาจจะดูหมดค่าแล้วก็กลายเป็นของมีค่าขึ้นมานะคะ หรือมีโอกาสได้เป็นเจ้าของทรัพย์สินอย่างนี้เลยนะคะนะแต่ว่าอยู่ในเรือนโชคลาภนี่ก็คือสิ่งที่เพิ่มพูนขึ้นมานะคะ แล้วก็อาจจะแบบว่าได้จากการเสี่ยงโชคหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่าพระราหูเนี่ยนะซึ่งเป็นดาวแห่งการเสี่ยงโชคเนี่ยเป็นสามแก่ลัคนาพระราหูเป็นสามพระภูบาลให้สถานยศและเงินทองนะคะก็จะเกิดสิ่งดีๆด้วยพลังแห่งดาวดาวที่ โยกแก่ลัคนานะซึ่งรวมทั้งหมดเนี่ยมีหกพระองค์นะดาวชุติเทพพระฤหัสบดีพระเสาร์พระราหูแล้วก็ดาวพระอาทิตย์พระพุธพระศุกร์นะคะค่ะแต่ตราบใดที่ดาวพระมฤตยูเนี่ยยังสถิตอยู่ข้างหน้าในเรือนการเงิน เพราะนั้นภัยอาเพศในเรื่องของการเงินยังอยู่นะคะนะตราบเท่าที่พระมฤตยูยังอยู่ข้างหน้าเรานะคะ เพราะนั้นสวดมนต์ไหว้พระนะนั่งสมาธิให้ดีๆ สร้างพลังบุญให้เยอะๆนะคะ เพราะดาวตนุรักษ์คือดาวพระพฤหัสบดีนะคะ ซึ่งตอนนี้ดาวพระอังคารท่านก็เดินปกติแล้วมาเป็นเกษตราธิบดีพอเป็นเกษตราธิบดีหนักแน่นมั่นคงเริ่มสตาร์ทแต่ทีนี้ว่า พระอังคารมาสถิตกลุ่มกับพระมฤตยูเนี่ยก็ระวังความ ร้อนแรงที่จะเกิดขึ้นนะ ไฟกับลมนะลมกับลมนะพระ มฤตยูมาจากธาตุลมราศีกุมนะคะ ก็ระวังนะลมที่พายุใหญ่แล้วยังพอพระอังคารยกย้ายวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์เนี่ยมาเจอลมพายุใหญ่พระราหูอีกนะพอมาเจอตรงนี้ก็ต้องโอ้วุ่นวายยุ่งยากทั้งเรื่องความรักนะทั้งเรื่องความรักทั้งเรื่องการเงินนะคะนะนะ แล้วก็ เรื่องของพระอังคารคือเรือนสุภะนะความสุขภายในบ้านอาจจะร้อนรุ่มนะคะหรือระวังนะพระอังคารเป็นไฟ เป็นไม้เกตอยู่ในป่าพระราหูไฟไหม้มาทั้งหน้าหลังเนี่ยแสดงว่าความรุ่มร้อนนั้นอาจจะมีเรื่องมีราวมารุมทั้งหน้าทั้งหลังเลย พระราหูต้องพระอังคารฟืนไฟให้ระวังถ้าพลาดพลั้งบางทีถึงชีวัน เพราะนั้นระวังความเดือดร้อนต่างๆนานาที่จะเข้ามาได้นะรุมเราเลยนะคะนะแต่แต่ว่า บุญที่เรามีดาวบุญนะคือดาวพระฤหัสบดีสถิต อยู่ในเรือนของ ในเรือนราพะโชคลาภและได้ตำแหน่งสิงหเกณฑ์นะคะ เพราะนั้นก็ หยับแต่แต่ดีก็จริงนะ แต่ต้องมีบุญเยอะนะ ถ้าไม่มีบุญเยอะไม่ได้นะ ต้องไปสร้างบุญ เพราะว่าดาวพระเกศสถิตอยู่ในเรือนสุภะบอกให้สร้างบุญนะ แล้วก็จะจะมีชีวิตที่ดีครบสมบูรณ์นะคะ เพราะว่าพระเกศเนี่ยเล็งกับดาวพระราหูอีก <laughs> นะ และพระเกศสถิตอยู่ในเรือนของดาวพระอังคารแฝงแสงถึงดาวการเงินมีโอกาสได้เงินได้ทองนะ และการเงินเนี่ยก็เป็นเกษตราธิบดีและและก็เดินหน้าแหละนะคะ แล้วก็ดาวพระอังคารเนี่ยเป็นดาวที่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ยท่านเดินแบบ ปกตินะคะ ไม่มีเดินวิกลคติเลย และก็เป็นเกษตราธิบดีตั้งแต่ต้นปี แล้วไปเป็นเกษตราธิบดีปลายปีอีกวันที่สี่ธันวาคมท่านก็มาสถิตที่ราศีพิจิกเป็นเกษตราธิบดีอีกนะคะค่ะเพราะนั้น ดาวในเรื่องของการสร้างบุญเนี่ยหนักแน่นมั่นคงนะคะนะท่านจะต้องสร้างบุญดีๆเลย เพราะว่าดาวพฤหัสบดีเป็นดาวตนุรักษ์ของท่านนะคะนะการได้มาเนี่ยได้แน่นอน การเปลี่ยนแปลงของชีวิต การเริ่มต้นสิ่งดีๆ หรือมีความคิดอ่านในเรื่องของความดีงาม หรือมีการเลื่อนขั้นเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่ง ผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความช่วยเหลือหนุนนำเนี่ยจะเกิดขึ้นกับท่านนะพอเกิดขึ้นเสร็จ อ้าวระวังนะ พระมฤตยูอยู่ข้างหน้านะสิ่งที่ได้มาอาจหมดไปโดยเฉียบพลันฉับพลันนะไม่คาดไม่คิดก็ได้ หรือถูกแย่งชิงไปโดยไม่คาดไม่คิดก็ได้นะเรียกว่า ต้องต้องต้องดูดีๆนะคะนะโอกาสหรือว่าดวงดาวเนี่ยนะมาบอกกับเราว่า ดีแล้วดีแล้วโหดีเลยตั้งดาวเยอะเลยนะ ห้าพระองค์รวมพระราหูด้วยเป็นหกพระองค์นะ ที่มาโยกหน้าโยกหลังลัคนาทำให้เจ้าชะตาเนี่ยมีพลังมากมายในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงของชีวิตของดาวพฤหัสบดีที่เจอกับดาวพระเสาร์ด้วยนะแล้วก็ดาวพระอาทิตย์ที่มาสถิตนะหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดอีกโอ้โห มากันนะคะมีแต่ดาวพระศุกร์กับดาวพระเสาร์นะศุกร์กับเสาร์เป็นเสี้ยนศัตรูเนี่ยนะก็อาจจะมีไส้ศึก <laughs> มีอะไรที่มีความขัดแย้งกันก็ได้นะคะเพราะพระศุกร์เนี่ยคือความงดงามคือดาวการเงินและดาวแห่งความรักดาวแห่งความงามแต่ดาวพระเสาร์เนี่ยเป็นดาวแห่งความทุกข์ระทมในการคิดมากนะดาวปัญหานะดาวทุกข์ระทมนะดาวที่เป็นพินทุบาทที่มันทุกข์นักทุกข์หนาเนี่ยนะพอพระศุกร์มาอยู่นะศุกร์กับเสาร์เป็นเสี้ยนศัตรูเนี่ย ความรักเป็นทุกข์นะความรักมีปัญหาการเงินเป็นทุกข์การเงินมีปัญหาก็อาจจะเกิดขึ้นนะหรือว่าสิ่งที่ควรจะได้อาจลดน้อยถอยลงก็ได้นะคะแต่เดี๋ยวท่านก็จะขยับกันแล้วนะคะโดย ดาวพระพุธเนี่ยไม่ขยับดาวพระพุธต้องรอวันที่หก มีนาคมนะคะท่านอยู่ตรงเนี้ยนะคะแต่ก็อยู่ในเรือนลาภะบอกอยู่สบาย <laughs> นะอยู่กับดาวพระพฤหัสบดีเนี่ยก็เป็นดาวคู่คู่บุญกันนะคะอยู่กับดาวพระเสาร์ก็เป็นคู่สมพลกันนะคะนะโอ้อยู่ในบ้านพระเสาร์ว่าคู่มีพลังนะแม้ว่าตัวเองจะเป็นกาลกินีของเขาแต่ก็อยู่อย่างสบายนะคะแล้วเป็นดาวแห่งคู่ครองความรักด้วยนะแล้วก็เป็นดาวแห่งบ้านเรือนนะพันธุบ้านรถก็มีโอกาสได้บ้านได้รถนะมีโอกาสได้สร้างออฟฟิศนะอยากได้งานใหม่ก็มีโอกาสอีกนะคะนะ แล้วก็มีโอกาสได้คู่ครองอีกนะคะเพราะว่าคู่ครองเป็นลาภะนะกุมกับดาวพระพฤหัสบดีที่อยู่ในตำแหน่งสิงหเกณฑ์นี้นะและพระเสาร์ก็เป็นเกษตราธิบดีนะและพระพฤหัสบดีก็เป็นสีในเรือนเสาพระเสาร์ก็เป็นเกษตราธิบดีไม่ร้อนจิตนะพระเขาเรียกว่าเกษตรเกษตรเสาเนามังกรไม่ร้อนจิตกำเริบฤทธิ์เป็นพญาใจกล้าหาญเนี่ยเห็นไหมมียศมีศักดิ์ด้วยทั้งทั้งพระเสาร์แล้วก็พระราชบดีหนุนนำนะแล้วพระพุธก็มาด้วยนะการเจรจาติดต่อสื่อสารความมีเสน่ห์ต่างๆเนี่ยนะกว้างไกลนะแม้อาสาเจ้านายคงได้การได้ประทานราบยศปรากฏจริงจะจะเห็นว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่นะจากจากปลาย วันที่พระพุธท่านโคจรสถิตราศีเนี่ยตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จนถึงวันที่ หก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จะเห็นว่ามีการให้ยศให้ขั้นให้ตำแหน่งนะอวยยศนะก็เรียกอวยยศนะคะแม้อาสาเจ้านายคงได้การได้ประทานราบยศปรากฏจริงนะได้ราบได้ยศนะนะอวยยศกันน่าดูเลยนะคะค่ะก็ มีโภคา มันก็จะได้ ความมั่งคั่งร่ำรวยมีโภคาเข้าคนไม่จนยากนะแต่แต่นะเมียก็มากเจ้าชู้ เชิงผู้หญิงนะตรงนี้เนี่ยก็จะตามมาเขาบอกคนที่กำลังดวงดีดวงขึ้นเนี่ยนะเงินทองไหลมาเทมาเสน่ห์มาคนไปมาหาสู่สัตว์สองเท้าสี่เท้าก็จะมาเยือนท่านเมียก็มากเจ้าชู้เชิงผู้หญิงนะ นะปัจจามิตรเกรงอำนาจไม่อาจชิงนะเรียกว่าเรียกว่าคนอื่นก็พ่ายแพ้ไปนะคะเพื่อนฝูงยิ่งโรคห่างค่อยบางเบานะคะนะคะก็มีชัยชนะต่อคนอื่นแล้วก็โรคภัยไข้เจ็บก็บางเบาไปนะคะกรณีที่พระเสาร์เป็นเกษตราธิบดีแล้วอยู่ในตำแหน่งที่ให้คุณแก่เจ้าชะตาอยู่ในสุภภพโดยเฉพาะอยู่ในเรือนลาภะด้วยนะคะนะนะถือว่าเป็น เป็นดาวที่อยู่ในตำแหน่งที่ดีนะคะดาวดาวพระศุกร์ก็ได้ตำแหน่งเทวีโชคอีกนะคะเพราะนั้น ดาวทุกองค์ดาวเกือบทุกองค์เนี่ยมียศมีบางนะแล้วก็มาให้คุณแก่เจ้าชะตานะแต่ก็ก็ระหว่างพระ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 มฤตยูสักหน่อยหนึ่งที่นำหน้าลัคนานะนะดาวการเงินท่านก็วิ่งฉลุยอย่างเป็นขั้นเป็นตอนเป็นระเบียบนะแต่มีการใช้จ่ายสูงนะคะเพราะว่าดาวพระอังคารเดินเป็นระเบียบแล้วก็มีวาสนาในความหนักแน่นมั่นคงนะคะค่ะ นะมีโอกาสก็ไปทำบุญไหว้พระนะคะขอพรพระดาวพระเกศท่านสถิตอยู่ที่อ่าอ่าท่านสถิตอยู่ที่ราราศีพิจิกนะซึ่งเป็นเรือนสุภะของเจ้าชะตาเพราะราศีพิจิกเป็นเรือนสุภะเนี่ยก็เป็นเรือนแห่งความเจริญนะเป็นเรือนแห่งการที่เราจะได้ยศได้ขั้นได้ตำแหน่งหรือสิ่งดีๆเข้ามานะแต่และก็ได้เงินด้วยเพราะว่าอยู่ในเรือนของดาวพระอังคารซึ่งเป็นดาวการเงินของชาวราศีมีนลัคนาราศีมีนนะก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะที่ดีถึงดีมากเลยของชาวราศีมีนและพอดาวขยับมาที่เรือนวินาศเนี่ยเดี๋ยวดาวพระอาทิตย์มาที่เรือน วินาศนะคะดาวพระศุกร์มาที่เรือนวินาศนะในในเดือนกุมภาพันธ์นะแต่ก็เป็นคู่สมพลแต่ก็ระวังสักนิดนึงนะคะเพราะว่าพระอาทิตย์ท่านก็ไม่เคยถูก ท่านไม่ถูกกับพระราหูพระศุกร์ท่านก็รักคุดเงินคุดอย่างเงี้ยนะคะนะพระอาทิตย์ก็ก็กับพระราหูนี่ก็จะอ่า เรียกว่าเขาเป็นคู่ศัตรูกันนะครับดังพระอาทิตย์ที่มืดมิดนะพระอาทิตย์ที่มืดมิดในเวลากลางวันทีเดียวนะนะอย่าอย่าประมาทอย่าประมาทนะคะแต่พระอาทิตย์เนี่ยมาจากเรือนอริเอาแหละอริเป็นวินาศนะหมดสภาพพระอาทิตย์ส่องสว่างได้นะคะส่วนดาวพระศุกร์มรณะเป็นวินาศนะคะก็ไม่เกิดผลเสียอะไรนะคะในการขยับครั้งนี้นะคะกับช่วยเหลือเจ้าชะตานะคะให้ให้ดีนะคะก็มีการเดินทาง เข้ามาเกี่ยวข้องนะช่วงนี้ช่วงโควิดเราก็อย่าเพิ่งเดินทางมากนะคะเดี๋ยวจะเกิดติดกันขึ้นมานะให้หายดีๆก่อนนะคะเอาเป็นว่าเอาเป็นว่าให้หมั่นไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิสร้างพลังบุญเพราะท่านจะดีได้ด้วยพลังบุญนะคะคือดาวพระพฤหัสบดีแล้วก็จะหนุนนำให้ดาวดวงอื่นๆเนี่ยซึ่งโยกหน้าโยกหลังแก่ลัคนาซึ่งจะเกิดเหตุการณ์ที่ไม่ดีก็ตรงที่ว่าพระราหูกุมกับดาวพระอังคารที่จรมาจากราศีเมษมาสู่ราศีพฤษภนี่แหละสามแปดนี่แหละนะให้ฟืนระวังฟืนไฟระวังความรุ่มร้อนระวังการมีเรื่องกับผู้อื่นนะฮะอย่างนี้นะคะถ้าถ้าไม่มีเรื่องก็แล้วไปแต่ก็ระวังอารมณ์ของตัวเองไว้ด้วยนะคะนะอย่างไรก็ดีดาวพฤหัสบดีก็งดงามแต่ในวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ยดาวเจ้าชะตาจะไปเป็นวินาศของตัวเองนะคะจะเดินขึ้นไปนะในเดือนมีนาคมอันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะไปจนถึงวันที่ สิบหก มีนาคม อ่าสิบหก มิถุนายนและจาก สิบหก มิถุนายนเนี่ยท่านก็เดินพักถอยหลังมาและข้ามราศีวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนแล้วก็กลับมาที่เรือนลาภะอีกเพราะนั้นการโคจรของตัวเองคือตนุรักษ์คือดาวพฤหัสบดีต้องดูดีๆนะแล้วก็จะขึ้นไปเรือนวินาศอีกในวันที่ แปด พฤศจิกายนและจาก แปด แปด เมษายน สองพันห้าร้อย หกสิบห้า ท่านจึงจะเดินขึ้นไปที่กลับบ้านตัวเอง ช่วงนั้นถือจะเป็นช่วงที่ดีมากเลยของชาวราศีมีน ลัคนาราศีมีน ถือเป็นการพลิกดวงชะตาขึ้นแล้วนะคะนะ จากคือคือตอนนี้ดีก็จริงแต่มีตัวฉุด มีปัญหาจะได้อะไรดีๆก็ขอให้ผ่านปัญหานะนะมีอะไรที่ต้องฟันฝ่าอุปสรรคนะแต่เดี๋ยวพอท่านกลับบ้านหลังจากวันที่ แปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยเป็นเกษตราธิบดี อันนั้นเนี่ยความมั่งคั่งร่ำรวยฐานะอะไรที่ต่อสู้มาเนี่ยจะมาประกอบกันให้กับท่านนะได้มีโชคลาภวาสนาเป็นกมุตเกณฑ์มีเสน่ห์หอมหวนที่รักกันก็จะได้แต่งที่ไม่มีคู่ก็จะเจอคู่และได้แต่งอะไรอย่างเงี้ยนะจะมีหลักมีฐานสร้างหลักสร้างฐานให้กับตัวเองนะคะแล้วก็มีความเจริญรุ่งเรืองนะและคนที่เกิดช่วงนั้นนะเด็กที่เกิดช่วงนั้นก็จะเป็นเด็กที่มีวาสนาดีด้วยนะคะค่ะก็ในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะก็ขอให้ชาวราศีมีนนะคะ มีความสุขและก็โชคดีกันทุกๆท่านนะคะค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ